น้ำยำสูตรนี้สามารถเอาไปทำกินทำขายได้เลย ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริก
รสชาติแบบแซ่บมากทุกคน อื้อหือ เปรี้ยว เผ็ด เค็ม หวาน คือครบรสเลย ถ้าทำยำแบบนี้นะ ยังไงก็อร่อย
ผักชีก็ล้างให้สะอาดแล้วนำมาหั่นนะคะทุกคน ลำต้นก็หั่นเอาด้วยนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะ ก็ตัด ตัดใส่ยำนั่นแหละเนาะ พริกก็นำมาตัดก่อนนะคะทุกคน ตัดเอาเม็ดออกเนาะ แล้วก็นำไปล้างนะคะ ล้างพริกเสร็จแล้วนะคะ เม็ดเอาออกให้หมดนะคะ ถ้าเหลือก็เหลือนิดหน่อยได้นะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้ อันนี้เราจะเอาแค่สีของพริกเนาะ ก็แช่ไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที แช่พริกได้ที่แล้วก็นำมาปั่นนะคะ พริกปั่นให้ละเอียดเลยนะคะทุกคน เพราะเราต้องการสีของเขานะ แล้วเราก็จะได้สีพริกหน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาปั่นเครื่องทำน้ำยำกันนะคะ ก็ใส่รากผักชี กระเทียม กระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะทุกคน ถ้าเป็นกระเทียมไทยกลิ่นจะฉุนเกินไปนะคะ พริกแห้ง พริกนี่ใส่ตามความชอบเลยนะคะ พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ปั่น อันนี้ปั่นไม่ต้องละเอียดมาก แล้วก็ไม่ต้องหยาบมาก ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ เราจะได้พริกหน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ปรุงน้ำยำกันนะคะ ก็ใส่น้ำพริกที่เราปั่นไว้นะ ใส่ลงไปเลย น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ เกลือ ผงปรุงรส แล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ แล้วก็นำไปต้มนะคะ ไป นำน้ำยำมาต้มนะคะทุกคน อันนี้ก็คนเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำตาลจะไหม้นะคะ ตอนนี้น้ำตาลก็ละลายจนหมดแล้วนะคะทุกคน สำหรับน้ำยำสูตรนี้นะคะ คนที่ไม่กินเผ็ดนะคะ ก็กินได้สบายๆ แต่สีแบบสวยยั่วยวนชวนหิวเช่นเคยนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทุกคนเราต้มแค่ให้น้ำตาลละลายก็พอนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น เดี๋ยวเราค่อยกลับมาปรุงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ปล่อยไว้ให้เย็นแล้วเนาะ สำหรับหัวกระเทียมนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ น้ำกระเทียม พริก อันนี้ใส่ตามความชอบเลยนะคะ มะนาว มะนาวนุ้ยจะใส่เปลือกไปด้วยนะ วันนี้เราจะใช้มะนาวแท้ในการปรุงนะคะ ผักชี แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำยำสูตรนี้สามารถเอาไปทำกินทำขายได้เลยนะคะ ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริก มาทำยำกันเลยนะคะทุกคน ก็ตักน้ำยำใส่เลยนะคะ เครื่องเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำยำก็ใส่ตามความชอบเลยนะคะ อันนี้เราอยากได้แบบแซ่บๆหน่อยเนาะ เสร็จเรียบร้อย แซ่บ